เฮ้ย เฮ้ย ตัวบอสเหรอ ตัวบอส เออพ่นเลือดด้วยเว้ยหุยขนลุกหุยผมขนลุกขนลุกจริงเอ้ย อือหือ มาครับสวัสดีครับและนี่คือเกม Kingdom the Blood นะฮะ โอเค อันนี้คือการเคลื่อนที่นะครับผม โอเค เรามูฟไปตรงไหนครับ มาฮะปึ๊บ เจอศัตรูแล้ว Starting low tutorial ครับผม โอเค โอเคครับ กดอันนี้เพื่อหลบนะครับผม แต่คือทำไมมันยังเป็นขึ้นจอยวะ ไอ้ฟันในทีนึงในการใช้อาวุธนะฮะ ต่อ ไอ้เนี้ยไป combo อย่างนี้สอน combo นะฮะ โอเค แล้วอันนี้เราต้องมา ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ zombies นะครับผมจากเรื่อง Kingdom ไอ้เนี้ยฟันไปทีนี่ไง ลอยไปหนึ่งไอ้เนี้ยฟัน โอ้ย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  เอ้ยเอ้ยโดนกัดอีกแล้วโอ้โห มันไปชิดตัวใกล้มากเลยนี่ไง เรียบร้อยไปดิ ครับผมอันนี้คือเราเสร็จแล้วอุ้ยมีธนูด้วย เฮ้ยผมอยากเล่นธนูมากเลยอะ ตอนแรกคิดว่าแบบมีแค่ดาบไงแต่คือดาบมันก็เท่แต่คือ ส่วนตัวนะผมเป็นคนที่แบบเล่นธนูมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับผม นี่ครับโอ้เราเป็นผู้หญิงด้วยโอเคไป เลือก ฮะไม่มีหมวกมีชุดเขาเรียกอะไรนะชุดคล้ายๆแบบเอสกิโมเลยอะ เอ้ย เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ ฮะแล้วเราสามารถปรับแต่งหน้าตาได้ด้วย โอ้โหแล้วคือ ปรับได้อย่างนี้แล้ว เมื่อไหร่จะเสร็จ แล้วเมื่อไหร่จะได้เล่นวะเนี่ยฮะเอาผู้หญิงต้องคางแหลมๆครับผม คางเรียวๆโอ้ยไม่ต้องยาวมา ประมาณนี้โอเค อันนี้คือกราม ผู้หญิงต้องแบบมีกรามนิดนึงให้มันน่ารักน่ารักหน่อยนะครับผมอันนี้แก้ม แก้มไม่ต้องขึ้นเยอะนะครับ มาที่ตรงตาครับผมอุ้ย อุ้ยหูก็น่ากลัว เราจะไม่ปรับตรงนี้แล้วกัน <laughs> ไม่ปรับแล้วกันมันน่ากลัวเกินไป อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือปรับองศาตาครับผมแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ประมาณไหนดีประมาณ20แล้วกันนี่ครับมองตรงๆ อุ้ยตาเหล่ได้ด้วย โอเคครับผมผมได้ชื่อแล้วจะเป็นชื่อว่า มินจอง ได้ไหม แล้วมินจองได้ครับผมโอเคโอเค ชื่อจะได้แบบสวยๆนะครับผม เอาละครับผมชื่อมินจองนี่คือมีความหมายนะมีความหมายแบบดาวที่เป็นตัวแทนของคนนะครับผมนี่เป็นไง แล้วเราเริ่มมาแบบ เฮ้อ นี่ครับเลือดฉุดกระชากกระฉูด เลือดกระฉูดเลยนะครับผมอันนี้คืออะไรครับเราต้องมาสู้กับตัวนี้เหรอ นี่ครับ ยิงธนูไหมฮะยิงต่อ เฮ้ยหลบไงวะ นี่ครับหลบไปอ่ะมาดิมาดิมาดิโจมตีระยะไกลไง โจมตีระยะไกลนี่ ยิงแบบต่อเนื่อง นี่ครับ โอ้ยเขาไอ้นี่มันโดนตันโดนตัน นี่ครับต่อยนี่ยิงไปทีนึง ฟันต่อฟันต่อ นี่ครับมาดิมาดิยิงต่อ นี่ฮะยิงยิงอีกครับ เรียบเนาะเอ้ยยังไม่ตายเว้ย เอ้ยมีใช้ท่านี่แน่ เรียบร้อยไปดี เรียบร้อยครับโอ้โหโคตรเจ๋ง บอกเลยว่าธนูมันเจ๋งมากครับ โอเค โอเคแล้วมีภาษาไทยด้วยเอ้ยโอเคโคตรดีกองของขวัญครับผมรับทั้งหมดไปก่อนครับผม โอเคอันนี้คือเราฝึกอะไรพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะมารับของฟรีก่อน โอเคฮะของฟรีผลงาน ผลงานน่าจะเป็นผลงานที่เราไปฝึกมานะผมนี่เป็นคล้ายๆอะไรนะ Battle Pass แล้วกัน โอเคกดรับทั้งหมดไปมีอันไหนอีก ภารกิจมี quest ครับ โอเคอธิบาย quest เสร็จปุ๊บอันเนี้ยคือ Battle Pass ละ แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ใช่ น่าจะเป็นแบบ mission เฉยๆครับผม login ครับ ปึ๊บมาอันนี้อ๋อโอเคเราไม่มีตังค์ครับผมไปฮะเราไปต่อสู้กันต่อ มาครับ เราอยู่กันในเขาเรียกว่าอะไรวะนะ เฮ้ย มีอะไรอ่ะเฮ้ย zombies ผุดมาจากพื้นครับ โอ้โห zombies น่ากลัวมาก ดูดิตาแดงด้วย ได้กลิ่นครับได้กลิ่นของความกลัวของเรา แต่เราไม่กลัวครับ เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยแล้ว นี่ไง ไปครับไปครับ เฮ้ยโดนกัด นอนตายไปดิ ครับอาบน้ำก่อนโอเค พิษจะได้หายครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนกัดอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย โห โดนลุมโดนลุม โดนกัดอีกแล้วอะ เออ โอ้โห อาบน้ำได้อีกปะวะ อาบน้ำไม่ได้แล้วโอ้โห ไปฮะไปกันต่อ ผมเมื่อกี้แบบโดนลุมแบบ เกือบตาย นี่ไง นี่ไงนี่ไงธนูไม่ใช้แล้ว มาครับ มาครับมาครับมาโอ้ยโดนกัดอีกแล้ว นี่ฮะนี่ครับ มาดิมา จะอะไรนักหนาฮะ มา มาฟันไม่นี่ฮะไอ้นี่ไง นี่ครับ โอ้ยโอ้ยโดนกัด นี่ครับ นี่ตัวหนึ่งไปดิ โอ้ย ฟันไปทีหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ เกือบเกือบแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ตัวบอสเหรอตัวบอสตัวบอส ตัวบอสเหรอ เออพ่นเลือดด้วยเว้ยหุยขนลุกหุยผมขนลุกขนลุกจริงเอ้ยอือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ เออ โอ้ยอื้อหือ เอ้ยเอ้ย เอ้ยขอฟันหน่อย โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันอ้วกใส่อีกแล้ว เออ แป๊บนึงครับเหนื่อยเหนื่อยแป๊บนึง stamina หมดใจเย็น ใจเย็นวิ่งจูก่อน วิ่งจูก่อน วิ่งจูก่อนวิ่งจู มาพ่นเลือดพ่นเลือดอีกอะดิ พ่นเลือดเสร็จปั๊บมาข้างหลัง อุ้ย หืม ฟันฟัน อ๋อแล้วยิงกันฝั่งเนี้ย ไอ้เหี้ยกิ้งหลบไปที เฮ้ยมันตายยากตายยากว่ะตายยาก ตายยากว่ะไอ้นี่ ขวานขวานอุ้ย มันสู้มันสู้ มันสู้มันสู้ ไอ้เหี้ยฟันไปที โอ้โห กว่าจะผ่าน เออ แล้วเมื่อกี้ตอนมันมาผมขนลุกจริงนะเนี่ย แม่งนี่คนน่ากลัว โอ้ มาครับเลเวลเพิ่มขึ้นแล้วครับผมอันนี้คือเราสามารถไป up skill ต่อได้ครับภารกิจก็มีเสร็จไปบ้างนะโอเคเรามารับภารกิจกันก่อน ตรงนี้เรายังไม่รู้ว่าพวก ของตรงเนี้ยเราเอาไปทำอะไรได้มั่งนะครับ ซึ่งเราก็กดรับไปก่อนแล้วกัน
누구냐?오 라,
ใครกันโอ้
당신이 그 성저 야인이었군요. 실제로는 처음 보는군요. 그 머나먼 북 역 추파진에서
เฮ้ย ทำไมมันขยับอ่ะ
어의 상주까지 내려온 겁니까? 상주에 퍼지고 있다는 괴이한 역병. 듣자 니
เอ้ย
그게 모두 당신에게서 비롯되었다던데.
โคตรน่ากลัวอะ
부정하지 않는군요. 당신이 감히 전하까지 그렇게 만들어 놓고 무사할 줄 알았습니까?
โอ้โห เราต้องไปทะลวงเขตนะครับผม ทางในการเติบโตวิญญาณความสมดุลหรือว่าฟื้นฟู เอาความสมบูรณ์ไปก่อนแล้วกันเพราะผมยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรเพิ่มนะครับ จำนวนข้อเขตบอสเอ้า ไม่เกี่ยวนะครับ นี่ฟันไปดิ มาเลยมาออกมาไหม ออกมาไหม ฮะ ฮะฮะไม่ออกโอเค ไหนไม่ต้องไหนออกมาอีก นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตรงแล้วเนี่ย ไม่ตรงแล้วเนี่ย นี่ไงฟันไปทีดิมา อาบน้ำก่อนอาบน้ำ เออชุ่มชื้นนะครับผมเอ้ย เออมาดิมา ไปไหนต่ออันนี้ โห มาอีกแล้ว อ้าวโดนนัดเดียวตายเลย มาไหม เฮ้ย ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ เออ ไอ้ไอ้ไง นะครับ ไม่โดนไฟไหม้อ่ะน้องนี่ไงโดนไฟไหม้ดิโดนไฟไหม้ดิ เอ้ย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 เจ็บ ทำไมคนโอ้ย ทำไมคน เรามันต้อง มาฟันกันเอง นี่ไงเจอคอมโบไปดิ หิวนะครับสุดยอด ก็เข้าใจใหม่ต่อเนื่อง ฟื้นฟู อันนี้แล้วกัน โอเค ไปฮะ โห นี่เราไม่ดูอะไรน่าจะเจอบอสอีกตัวหนึ่งนะครับ ฟื้นฟูโซเอาเป็นโซนะครับ ไอ้นี่ไงมาดิมา พร้อมเสมอ พร้อมเสมอมาดิมา อ้าวยิงไม่โดน นี่ไงนี่ นี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโดนฟันเอ้ยติดอะไรวะเนี่ย ฮะ ฮะฮะนี่ไง เก็บของไปครับ ไหนไหมไหนไหม นี่นี่ไง นี่ครับเจออีกแล้ว นี่ เอ้ยติด เฮ้ยที่โกงอ่ะตรงนี้มันติดอ่ะ โอ้โห นี่ไงนี่ เฮ้ยติดอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่อ่ะฟันไปทีดิ นี่อ่ะนี่อ่ะ คอมโบไปดิ ฮือฮือ มาต่อครับ หิวเลือดก่อน นี่ครับนี่ครับเองไม่เกี่ยวเองไม่เกี่ยวอย่ามายุ่ง มาดิมา มา มา ไอ้ครับฟันฟันอีเฮ้ยสวน เฮ้ยมันสวนสวนนี่ไงฟันทีนึงไปเลย อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน เราไม่โดนอะไรเราก็สามารถอาบน้ำได้นะครับ โอเคเก็บตรงนี้มาเสร็จ ทำลายข้าวของด้วย มีอะไรให้เก็บไหมอะไม่มีเนาะ เราไม่ต้องเก็บของใช่ไหม นี่ครับนี่จะจู่โจมเหรอฮะ จะจู่โจมเหรอจะจู่โจมเหรอ นี่ฟันไม่ดีฟันไม่ดีไอ้ นี่แล้วก็กดอีมา นี่ไง เรียบร้อยครับคอมโบ คอมโบโคตรแรง ฟื้นฟูพละกำลัง 15% เอาพละกำลังครับตอนนี้ มาครับฟื้นฟูโซความสมดุลเราเอาฟื้นฟูครับตอนนี้ อุ้ย อุ้ย ฟันนี่ฟันไปทีนึงอันนี้น่าจะยากแล้ว อาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อน แล้วมาอย่างแรงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เฮ้ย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 แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ไงมาดิ โหเลือดเหลือครึ่ง เฮ้ยโอ้ยโดนกัดโดนกัดโดนกัด โอ้โหฟันไปที เฮ้ยโอ่งอยู่ไหนอะ มีโอ่งปะ เออ อ่าโอเคครับ เกือบไม่รอด เกือบไม่รอดเกือบ ไม่รอดนี่ไง มาดีมา ควันต่อ ควัน โอ้ย ควันต่อควันต่อโอ้ นี่แน่ นะครับ มันต้องออกมาพร้อมกันเออ เอ้ยโอ้โห มาโอ่งก่อนเลย ไหน เออนึงหาโอ่งก่อนหาโอ่งก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ เออกินน้ำก่อนอาบน้ำก่อนเอออ่า นี่ไงนี่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่ไง โอเค มาครับ นี่ไง นี่ไงมา โหดละโหดละ โหด โหดแล้วมาบล็อกอะไร บล็อกอะไรบล็อกอะไรบล็อกอะไร เฮ้ยหลบ หลบก่อน มาหลบได้หลบได้หลบได้ไง โบ๊ะเนี่ยแล้วก็เฉือนมันไปนี่ไงเรียบร้อย พี่ขอไปนะน้อง เราเจอบอสแล้วว่ะ แต่เลือดเรามีอยู่62จะบ้า เออเออ เออ ยังไงครับ โอ้ โอ้ยโคตรน่ากลัว โอ้โหเลือดเต็มเลย มา มันพ่นเลือดเลือดไม่หมดตัวเหรอวะ บอสชั้นหนึ่งมีเกตโทสะอยู่หากเกตโทสะจะเป็นการคุ้มกันสถานะอะไรป้องอะไรทางป้องกันจะถูกจากการถูกโจมตี เป้าเป้าเพื่อลด เราสามารถลดเกรดได้ ใช่ไหมโจมตีต่อเนื่อง จะรับกำลังภายในถ้าทำลายของรับกำลังภายใน2ช่องขึ้นไปได้ โอเคครับ มา มา นี่ไง โอ้ยอุ้ยโดนกัด อุ้ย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  โอ้ เติมเลือดก่อน โอ้ย ตอนนี้ทางอะไรไม่ได้ละ เอ้ยมันน่ากลัวว่ะ เออเอ้ยโดนกัดอีกแล้ว โอ้โห โอ้ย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  นี่ไงโดดหลบไปทีดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแล้วมันไม่มียาถอนพิษอะ โอ้ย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  เออ เออชนะสักทีเกือบตาย โอ้โห โอ้โห เหนื่อยมากแบบที่เงียบๆไปคือแบบกั้นหายใจชิบเป่งเลย อ่า เราจะแพ้ในการต่อสู้ก็สามารถก็ดูแต่เราชนะไง เนื้อหาใหม่ถูกเปิดแล้วโอเคครับผม มันจะอะไรวะเนี่ยห่อใบฝึกพิเศษไม่เอาครับ โอเคครับเรามารับของกันก่อนนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับผมมาโหลดเล่นกันได้นะตอนนี้เปิดให้ฟรีนะครับผมนี่เป็นไงโคตรเท่อันนี้ผมยังไม่รู้ว่าแบบมันสามารถแบบเปลี่ยนอาวุธได้ไหมนะครับ เครื่องแต่งกายก็มีนะแต่แบบ เราก็นี่ถอดหมวกก็ได้นะถอดชุดอ๋อถอดชุดเป็นชุดนี้โอ้ยคนน่ารัก เออ โอเคครับผมแล้ว ฝากไว้เท่านี้ครับผมยังไงก็ฝากเกมนี้ไว้ด้วยนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับผมอย่าลืมติดตามช่อง Mosspace ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายฮะ